ถ้าเกิดเราต้องการที่จะซื้ออุปกรณ์จาก Apple สักอย่างหนึ่งเนี่ยดูอะไรบ้างนะ ถ้ามันรอได้รออีกนิดนึงตัวใหม่อาจจะออกหรือเปล่า เช็คจากเว็บนี้ก่อนนะครับ บอกเลยว่าซื้อรอบเนี้ยเราจะไม่พลาดกันอีกแล้วนะครับ
BorntoDev
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเปรม BorntoDev อีกแล้วนะครับโดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับเรื่องที่ทุกคนเนี่ยน่าจะต้องใช้ต้องต้องใช้สักครั้งหนึ่งอะเนาะในชีวิตนะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จาก Apple นั่นเองครับ คือผมจะบอกว่าตัวผมเองอะใช้ค่อนข้างที่จะเยอะในระดับหนึ่งเลยนะ คือถ้าไม่รวมพวกแล็ปท็อปที่เอาไว้สอนหนังสือใช้เล่นเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยนะทุกคนก็ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จาก Apple อะเนาะไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับอ่ะโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็ iPhone นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะเขียนโค้ดจริงจังอย่างเงี้ยก็จะมีนี่สิลูกก็เป็น MacBook นะครับแต่มันก็ค่อนข้างเก่าแล้วแหละเป็นรุ่นที่แบบยังมีไฟอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะเนาะก็ ห้าหก ปีได้แล้วมั้งนะสมัยเรียนนะฮะซึ่งข้อดีอ่ะของการใช้ Mac อ่ะคือมันมีบางอย่างที่มันสามารถทำได้แค่บน Mac เท่านั้นอย่างเช่นแบบเขียนแอปบน iOS อะไรเงี้ยมันไม่ยอมเปิดให้คนอื่นใช้ Windows ใช้อะไรเขียนเลยเนาะอืมนะครับ Export อะไรก็ไม่ได้ดังนั้นมันก็มีแค่ตัวเลือกเดียวนะทุกคนซึ่งแน่นอนว่าพอเข้ามาอยู่ในวงการพวกอุปกรณ์ Apple ต่างๆเนี่ยมันเข้าแล้วออกยากทุกคนซึ่งมันก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ทุกคนว่าเออถ้าเกิดเราต้องการที่จะซื้ออุปกรณ์จาก Apple สักอย่างหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะต้องดูอะไรบ้างนะซึ่งผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์อีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยถ้าเกิดคลิปนี้มันยังอยู่นะแล้วผมก็ยังอยู่บนโลกนะคลิปนี้ก็น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะครับผมมีเว็บไซต์หนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนมากเลยนี่นี่เว็บนี้เลยนะทุกคน Mac Rumors นะครับแปลตรงๆตัวแปลว่าข่าวลือของ Mac นั่นเองเนาะเอ้ยแต่หลายคนบอกพี่ครับผมไม่ได้จะซื้อ Mac คอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆเนี่ยผมแค่อยากจะซื้อ iPad หรือแบบ iPhone สวยดีอะสีนี้นะฮะไม่เป็นไรเฮ้ยเรามีแล้วเรามีแล้วนะครับต้องตัดกิเลสต้องตัดกิเลสนะทุกคนเออผมก็แบบว่าเอ้ยอยากจะได้อุปกรณ์ของ Apple มาใช้สักชิ้นนึงเนี่ยทำไมผมต้องเข้าเว็บนี้ด้วยอ่ะเออนั่นสิทำไมต้องเข้าเว็บนี้ด้วยวะคำตอบไม่ง่ายเลยนะทุกคนคือผมชอบเว็บนี้มากๆตรงที่ว่าเขามีเมนูหนึ่งที่ชื่อว่า Buyer Guide นั่นเองนะครับก็คือเป็นคู่มือแนะนำสำหรับคนที่อยากจะซื้อ get ใช่ป่ะเนี่ยพอเราเข้าไปนะอุ้ยภาษาอังกฤษอะไรเต็มไปหมดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ่านคำภาษาอังกฤษออกแค่สองสามคำก็พอแล้วเนาะเลื่อนลงมานิดนึงนี่เขาก็จะมีบอกนะว่า Product แต่ละตัวของ Apple ที่ออกมาในตอนนี้เนี่ยมันมีอายุของ Product เท่าไหร่ถามว่าทำไมเราต้องซีเรียสเรื่องนี้เพราะเราคงเคยสงสัยกันนะหรือว่าเคยเห็นนะเนาะทุกคนก็คือแบบซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วแม่งรุ่นใหม่ออกอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้นะก็ได้แค่นั่งร้องไห้นะครับทุกคนแต่เดี๋ยวไอ้เจ้าเว็บนี้เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันจะบอกนะว่านี่ iPad Pro ออกมาแล้วกี่วันนี่เห็นไหมบอกมาเลยเพิ่งออกมาหกวันถ้าเกิดคุณจะซื้อเนี่ยเนี่ยบอกเลยซื้อได้เลยนะ buy now ซื้อได้เลยตอนนี้เลยเพราะมันเพิ่งอัปเกรดอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ iPad เท่านั้นนะทุกคนมันก็จะมีแบบ iPhone สิบสอง Pro อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอ๋อตอนนี้เป็นในช่วงแบบปกติของสินค้าเขาแล้วอะเนาะเป็นสิ่งที่แบบเรียกว่า mid product cycle ก็คือแบบช่วงกลางๆของสินค้าเขาแล้วอย่างเงี้ยก็ยังพอสามารถซื้อได้นะครับทุกคนเพราะว่ารุ่นใหม่ก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาในเร็วๆนี้นะครับอาจจะเนี่ยนี่เขาบอกเลยนี่ข้อเจ๋งของเว็บนี้เลยนะเขาบอกเลยว่าปกติแล้วอ่ะ iPhone รุ่นใหม่เนี่ยไอตัว สิบสอง Pro เนี่ยออกมาเฉลี่ยห่างกันกี่วันนะฮะนี่อันนี้ สามร้อยหกสิบสอง วัน เป็นค่าเฉลี่ยของเขานะทุกๆ สามร้อยหกสิบสอง วันก็จะออกรุ่นใหม่มา ซึ่งตอนเนี้ยมันผ่านไป สองร้อย กว่าวันแล้วนั่นเอง เนี่ยเห็นป่ะพอเรารู้ข้อมูลพวกนี้เราก็จะสามารถแบบวางแผนได้ไงว่าเอ้ยซื้อตอนนี้มันคุ้มไหมนะทุกคนนะอ่ะไปลองดูตัวของ Mac กันบ้างดีกว่าทุกคนนี่ MacBook Pro สิบสาม เนี่ยเขาก็บอกเนี่ย don't buy เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้เว็บไซต์เนี่ยมันมีข้อเจ๋งอย่างหนึ่งคือ มันมีพวกแบบข่าวลืออะไรต่างๆนะที่เขาก็พยายามรวมมาให้จากหลายสำนักข่าวจากคนนั้นคนนี้แหล่งนู้นแหล่งนี้นะที่บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเวอร์ชันใหม่ออกมาหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะมีดีไซน์ใหม่ออกมาหรือเปล่าไอ้เวอร์ชันนี้มันอาจจะเป็นของที่แบบสักพักหนึ่งมันจะเก่าไปแล้วหรือเปล่าเออนะทุกคน หรือนี่ถ้าเกิดเป็น สิบหก นิ้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาบอกเลยว่าห้ามซื้อนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตเร็วๆนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นในกรณีเนี่ยสินค้าตัวนี้ขายมา ห้าร้อยสี่สิบ วันแล้วนะทุกคนก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรที่เป็นแบบอัปเกรดเพียวๆเลยนะมันก็เลยทำให้แบบเออถ้าเกิดเราจะซื้อตอนนี้เราก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับทุกคนว่าแบบควรจะเสียตังค์กับเขาไหมเนาะนี่ iMac Pro เนี่ยพันกว่าวันแล้วนะฮะ discontinue ด้วยบอกว่าเออมันไม่ได้ไปต่อนะครับก็น่าเศร้าใจ ซึ่งนั่นแหละทุกคนอย่างที่บอกคลิปนี้มันไม่ได้มีแค่ Mac นะ ไม่ว่าจะเป็น AirPods AirPods Pro AirPods Max อะไรเงี้ยเขาก็จะมีข้อมูลบอกนี่ อย่างเช่น Apple Watch อย่างเงี้ยผมกำลังสนใจอยู่นะ มันน่าสนใจมากเลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าเออเนี่ยออกมากี่วันแล้วนะครับ แล้วก็ควรที่จะซื้อไหมนะครับ Apple ที วี เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันเองอะไรเงี้ยก็สามารถลองเข้าไปดูกันได้เนาะกับเว็บ Mac Rumor ในส่วนของ Buyer Guide นั่นเองนะฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้ผมว่าน่าจะเป็นสาระที่น่าจะได้รับความรู้กันไปนะ ใครที่จะซื้อ Mac iPad อะไรต่างๆ พวกเนี้ยลองมาดูก่อนเนาะว่าถ้าเกิดเราซื้อตอนนี้หรือรออีกนิดนึงนะครับ ถ้ามันรอได้รออีกนิดนึงตัวใหม่อาจจะออกหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากซื้อแล้วแบบตกรุ่นไวหรืออะไรไวพวกนี้ลองมาดูในเว็บนี้กันได้นะครับ และสำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ อือหือบอกเลยว่าซื้อรอบเนี้ยเราจะไม่พลาดกันอีกแล้วนะครับ